เทียบทุนแล้ว
เข้าไว้แท้
ล่องน้ำแดงเลิศชัยยะโจดีไซน์ จะอยู่ร่องน้ำสีแดง ล่องน้ำสีน้ำเงินในนามกรกฏนาวาเพชรจีจ้า ล่องน้ำสีน้ำเงินครับ
ไอ้คู่นี้
ถูกคู่
ไม่ธรรมดานะครับ
เที่ยวนี้เลิศชัยยะอาจหารมาเจอกับเรือที่ธรรมดา มรกตนาวาแชมป์ปีที่แล้ว เชียงรายเชียงแสนเชียงรายเชียงตุง เที่ยวนี้
เลิศชัยยะโจดีไซน์ก็นำเรือดีแห่งวัดพระนอนจักรีครับสิงห์บุรี กรกฏนาวาล่องน้ำน้ำเงินครับเหนือสุดแดนสยาม ก็ฝีพายทีมงานไอ้หนูสู้ไม่ถอยเพชรจีจ้า
วันนี้กราบขอบคุณเรือทุกลำครับฝีพายทุกคนไม่ต้องเรียกเลยครับ นะไม่ต้องเรียกไม่ต้องรอรู้ตัว ถึงตารางไปเลยครับเรือเข้าเส้นชัยหันไปทางนู้นจ่ออีกแล้ว
กรกฎนี่เขามีนาวาด้วยนะ มีช่างด้วย
วันนี้บอกให้มันแค่นี้นะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เพราะเป็นล่อนตะแกรง
ใช่
พรุ่งนี้หาผู้ชนะชนะไปเจอกันแล้วก็เพิ่มเรือห้าสิบห้า
โอ้โห
ใหญ่ครับคลองเนี้ย
โด่งโด่งดังในยุคนี้ช่วงนี้เลยต้องประดู่ทองมาตัวจริงมา
และมาทั้งสองลำเลยทั้งเงินทั้งทอง
โอ้โหสุดยอด
แชมป์วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษา
นั่น
และแชมป์ที่กำแพงเพชรอาทิตย์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
และปีนี้จะมีอีกแชมป์หลายหลายหลายอาทิตย์
แล้วเขาหวังว่าเขาจะมาเอาแชมป์ที่นี่อีก
ถูกต้อง
แต่จะทำได้ไหมในเมื่อห้าสิบห้าพรุ่งนี้กลางหวางคอเยอะ
โอ้โห
แต่ไอ้คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาเลิศชัยยะโจดีไซน์กับกรกฎนาวาครับแม่
วันนี้หยิบตัวเรือในนามเทพ สิงหานคร ล่องน้ำสีน้ำเงินครับ ออก มาแล้วจ้า
เอาละโว้ยละเอียดเตียตายคู่นี้หลอกขอยกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าไม่ธรรมดาเมื่อโจดีสายเลิศชัยยะโจดีสายเหลือดีเหลือดีจากสิงห์บุรีพรพระแก้วไม่ธรรมดาเลยเลิศชัยยะเลิศชัยยะลงน้ำแดงซัดกับกรกฎนาวาเพชรจีจ้าคู่นี้ไม่ไหวไล่ดูสู้ไม่ถอยจะถอยหรือไม่ถอย
มันต้องผายกันอย่างนี้ไว้เมื่อน้ำกระจุยกระจายมองไม่เห็นคนเลยเมื่อเพชรจีจ้าบอกว่าเที่ยวนี้อาถรรพ์สู้ในน้ำเลือดชายาโตดีสายก็ยังผายแรงจะแซงหนีไม่พ้นดูไม่ออกหัวแล้วผายถ่ายแล้วเปิดแล้วจ้า
ว้าแล้วไอ้จ้าคอเลยเว้ยไอ้จ้าคออะไรเผือกหนีไอ้เผือกหนีอย่างเดียวว่ายังไงในเมื่อเอาเลยเว้ยชัยยะจีจ้า
ชัยยะจีจ้า
ชายะ ชายะ
จีจ้า
ชายะ
จีจ้า
ชายะจีจ้า
จีจ้า
ชัยยะ
จีจ้า
เข้า
เป็นชัยชัย
เฮ้ย
ผลการตัดสินครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้าครับตัดสินที่เรือที่อยู่ในร่องน้ำน้ำน้ำแดงเลิศชัยยะโจดีไซน์ไปเลยชนะเลิศชัยยะโจดีไซน์ชนะครับเจ้านาย
ปรบมือให้กับเรือทั้งคู่นะครับแหมสู้กันมันจริงๆ